จิ๋วเทาเจ้าบ่างน้อย นิทานจินตนาการชุดพัฒนาเยาวชน แต่งโดยสมนึกพานิชกิจ จัดพิมพ์โดยองค์การค้าของคุรุสภานะคะ จิ๋วเทาเจ้าบ่างน้อย ตอนที่สอง ชื่อตอนพญาบ่าง ที่อยู่ของพญาบ่างนั้น อยู่ในป่าลึกที่มีต้นไม้สูงเบียดเสียดหนาแน่นและร่มครึ้ม มีสัตว์อื่นๆอาศัยอยู่ในป่านี้อีกมากมาย บ่างน้อยดั้นด้นเข้ามาอย่างไม่คลั่นคล้าม บางครั้งต้องแวะถามสัตว์ต่างๆที่อยู่ตามทางผ่าน บ้านของพญาบ่างอยู่ตรงไหนจ๊ะ บ่างน้อยถามฝูงลิงฝูงหนึ่ง ซึ่งพากันห้อยโหนโยนตัวเล่นหยอกล้อกันอยู่ตามกิ่งไม้สูงสูง โน่นแน่จ้า บนต้นยางใหญ่ที่สูงที่สุดในป่านี้น่ะ นางลิงตัวหนึ่ง ซึ่งมีลูกน้อยเกาะติดอยู่บนหลัง ตอบพลางชี้มือบอกทาง บ่างน้อยเพ่งสายตาไปที่ต้นยางใหญ่ ซึ่งมียอดสูงลิ่วกว่าต้นไม้ใดๆในป่านี้ แล้วโยนตัวถลาร่อนไปที่นั่นอย่างเร่งร้อน บ้านของพญาบ่างเป็นโพรงกว้างบนคาคบของต้นยาง มีใบหนาๆของมันปกปิดมิดชิด จนหากไม่สังเกตให้ดี ก็แทบมองไม่เห็น ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย แสงอาทิตย์ส่องลอดใบไม้ลงมารำไร เจ้านกเขากูร้องหาคู่เสียงดังวังเวง แต่พญาบ่างกำลังนอนหลับพักผ่อนในบ้านโพรงไม้อย่างเป็นสุข ป๊อกป๊อกป๊อก ท่านพญาบ่างครับ บ่างน้อยเคาะป๊อกป๊อกที่ปากโพรง แล้วส่งเสียงเรียกอย่างสุภาพและกิริยาดี ใครกันน่ะ เสียงตอบออกมา ดังจนบ่างน้อยสะดุ้งผวา แต่ก็ยังดีใจที่ได้พบผู้ที่ต้องการ จึงกลั้นใจตอบไปว่า ผมเองครับ ผมมาขอความช่วยเหลือ พญาบ่างเป็นผู้เฒ่าที่มีแต่ความเมตตาอยู่แล้ว เมื่อรู้ว่าผู้มีผู้ต้องการความช่วยเหลือ จึงรีบเปิดปากโพรงออกมาดู ครั้นเห็นบ่างน้อย ผู้เฒ่าก็หยีตามองอย่างแปลกใจ เชิญเข้ามาข้างในสิ ข้างในบ้านกว้างขวางโอ่อ่า จนบ่างน้อยทำตัวลีบ และค่อยๆคลานกระดุกกระดิบ เข้าไปหมอบอยู่ตรงหน้าพญาบ่าง แล้วบอกความประสงค์ของตัวว่า ผมต้องการเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ครับ พูดเสียงพูดที่หนักแน่นมั่นคง นั้นถึงกับทำให้พญาบ่างอ้าปากค้างอย่างงงงัน เพราะแม้ว่าพญาบ่างจะมีความสามารถในการทำอย่างนั้นได้ แต่ก็ไม่ปรากฏมีใครต้องการมาก่อน บ่างน้อยจึงเป็นรายแรก ช่วยผมด้วยครับ ผมอยากเป็นมนุษย์ ผมชอบพวกเขา ผมจะไปอยู่กับพวกเขา บ่างน้อย อ้อนวอน เจ้าจะไปอยู่กับพวกเขาได้อย่างไร พวกมนุษย์นั้นมีชีวิตความเป็นอยู่แตกต่างไปจากสัตว์ป่าอย่างพวกเรามากมาย เราไปอยู่กับพวกเขาใช้ชีวิตอย่างพวกเขาไม่ได้หรอก แม้เจ้าจะได้ไปอยู่ในที่ดีเลิศเพียงใด เจ้าก็จะได้พบว่ามีหลายอย่างที่ไม่เหมาะสมกับเจ้า มันจะกลายเป็นความทุกข์ ความทรมานของเจ้าเสียทีเดียวแหละ พญาบ่างพยายามชี้แจงด้วยความเอ็นดูและปราณี แต่บ่างน้อยก็ยืนยันคำเดิม ผมพร้อมที่จะผจญภัยกับปัญหาทุกอย่างครับ มันไม่เพียงแต่เท่านั้นหรอกนะ ยังมีอีกอย่างหนึ่ง คือข้าสามารถเสกให้เจ้าเป็นมนุษย์ได้ก็จริงหรอก แต่พวกเราชาวบ่างมีร่างกายเล็กกว่ามนุษย์มากมาย แม้ว่าเจ้าจะโตขึ้นได้ถึงสามเท่าเมื่อกลับร่างเป็นมนุษย์ เจ้าก็ยังตัวเล็กจิ๋วอยู่นั่นเองเมื่อเปรียบเทียบกับพวกเขาแล้ว ถึงแม้บ่างน้อยจะมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง และเติบโตเร็วกว่าบ่างอื่นๆในวัยเดียวกัน แต่บ่างน้อยก็มีลำตัวยาวจากหัวถึงหางประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง แม้จะโตถึงสามเท่า เขาก็มีความสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรอยู่ดี แต่ในความรู้สึกของบ่างน้อยแล้ว หากโตขึ้นถึงสามเท่าตัว ก็ไม่เลวนักหรอก เทียบกับเด็กๆทั้งสามที่วิ่งเล่นกันอยู่ริมแม่น้ำแล้ว คงไม่แตกต่างกันมากนัก บ่างน้อยจึงบอกพญาบ่างว่า เขายินดีแม้ร่างกายเล็กไปบ้างก็ตาม ถ้าเช่นนั้น ข้าจะช่วยให้เจ้าได้สมปรารถนา พญาบ่างใจอ่อนจนได้ ขอบพระคุณครับ บ่างน้อยดีใจจนตัวแทบลอย รีบคลานเข้าไปหมอบอยู่ตรงเท้าของพญาบ่าง ก่อนจะเป็นมนุษย์ เจ้าจำไว้อย่างหนึ่งว่าพวกมนุษย์นั้นเขาเดินโดยใช้สองขา ฉะนั้นเจ้าอย่าถลาล่อนไปไหนๆ อย่างที่เคยทำเป็นประจำเป็นอันขาด มิฉะนั้นเจ้าจะพบความยุ่งยากอย่างใหญ่หลวง ครับ ผมให้สัญญา บ่างน้อยรับปากทันที เพราะอยากกลายร่างเป็นมนุษย์เต็มทีแล้ว เอาล่ะ งั้นตามข้ามา เราจะไปที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กัน ในป่าใหญ่ที่ร่มเย็นแห่งนั้น มีต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา ออกรอบทิศอยู่ต้นหนึ่ง ผลเล็กๆสีแดงปลั่งของมัน เป็นอาหารของสัตว์นานาชนิด ใต้ร่มเงาอันร่มครึ้มของมัน มีบ่อน้ำใสสะอาด เย็นสดชื่นตลอดทั้งปี เป็นที่อาบที่กินของสัตว์ใหญ่น้อยทั้งหลายในแดนป่า ต่างถือกันว่าต้นไม้นี้คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา ความชุ่มฉ่ำสดชื่นที่แผ่ลงมาจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ สร้างความสุขสงบให้แก่สัตว์ทั้งหลายที่อยู่โดยรอบบริเวณ ให้มีแต่ความรักและความเมตตาต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใหญ่หรือสัตว์เล็ก ต่างอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข บ่างน้อยตามพญาบ่างมาที่ใต้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยความรู้สึกดีใจ ตื่นเต้นสุดจะพรรณนา สัตว์ทั้งหลายที่รู้ข่าวต่างมาดูด้วยความสนอกสนใจ เอาละเจ้านั่งลงตรงนี้ พญาบ่างชี้ไปที่หินก้อนใหญ่ริมตลิ่ง คั้นบ่างน้อยทำตามจึงบอกว่า หันหน้าไปทางบ่อน้ำแล้วหลับตาลง ทันใดนั้น เดี๋ยวหยุดก่อนพญาบ่าง พ่อกับแม่ของบ่างน้อยนั่นเอง เพิ่งจะตามมาทัน พ่อแสงแดดจ้าเป็นอุปสรรคในการเดินทาง ไม่เหมือนบ่างน้อยผู้ออกท่องเที่ยวเวลากลางวันเสมอ จึงมาได้รวดเร็วกว่า ความร่มครึ้มของบริเวณนี้ทำให้บ่างทั้งสองค่อยสบายตาขึ้นมาก กระนั้นนางบ่างก็ยังมีน้ำหูน้ำตาปริมอยู่ที่ขอบตา นางมองดูลูกน้อยด้วยดวงตาพร่าเลือน ลูกรัก เจ้าเปลี่ยนใจเสียเถิด นางอ้อนวอนน่าสงสาร บ่างน้อยเองก็รักและอาลัยพ่อแม่ไม่น้อย แต่ความปรารถนาอันล้ำลึกก็กุมจิตใจแน่วแน่ เกินกว่าความอาลัยใดๆจะมาขวางกั้นได้ แม่ครับ ปล่อยลูกไปเถิด ลูกคงจะมีความสุขมาก หากลูกได้เป็นมนุษย์อย่างที่ต้องการ นั่นคือคำยืนยันที่พ่อบ่างกับแม่บ่างต้องจำยอม แม้จะต้องเสียน้ำตา เพราะความอาลัยก็ตาม เอาเถิด เมื่อเจ้าต้องการ อย่างนั้นก็ควรปล่อยให้เขาได้ลองดู พญาบ่างพูดขึ้นบ้างและกำชับบ่างน้อยว่าหากเจ้าต้องการกลับมาเป็นบ่างอีก ก็จงจำไว้ว่ามีแต่เลือดของพ่อเจ้าและน้ำในบ่อศักดิ์สิทธิ์นี้เท่านั้นที่จะช่วยเจ้าได้ โอ้ขออย่าให้ผมต้องกลับมาเป็นบ่างอีกเลยครับ แล้วบ่างน้อยก็หันหน้าเข้าหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลับตานิ่งตั้งใจแน่วแน่ถึงร่างกายอันสวยงามของมนุษย์ อันเป็นความปรารถนาสูงสุดของบ่างน้อยมีเสียงจอกแจ๊กจอแจของสัตว์ทั้งหลายที่กำลังเฝ้าดูพญาบ่างต้องทำสัญญาณขอร้องให้ทุกตัวเงียบลง แล้วตัวเองก็หลับตานิ่ง ยื่นมือมาวางบนหัวของบ่างน้อยแล้วเริ่มร่ายมนต์พึมพำแสงอาทิตย์ลำยาวๆส่องลอดใบไม้ลงมากระทบน้ำในบ่อให้เกิดประกายระยิบเสียงสวดคาถาของพญาบ่างดังวังเวงไปทั่วราวไพร โอมมนุสสานัง มโนกัมมังโอมเพียง ลำแสงยาวๆค่อยๆทะแยงขึ้นสาดส่องต้องร่างของเจ้าบ่างน้อยที่นั่งแน่นิ่งไม่ไหวติงด้วยปณิธานอันแน่วแน่ที่จะกลายร่างเป็นมนุษย์สัตว์ที่ตัวเองคิดว่าประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งปวงลำแสงสีทองอาบไล้ร่างสีเทาเงินของบ่างน้อยจนอุ่นซ่านไปทั่วเรือนกายทันใดนั้นร่างเล็กๆแบนๆเต็มไปด้วยขนหนานิ่มค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ขนตามตัวค่อยๆหดสั้นกลายเป็นเนื้อสีน้ำตาลเนียนละเอียดอย่างเนื้อหนังของมนุษย์หน้าตาหัวหูปากจมูกก็แปลเปลี่ยนกลับกลายเป็นของมนุษย์หางหดสั้นเข้าจนไม่มีเหลือเขาเปลี่ยนเป็นเด็กชายเล็กๆที่สมบูรณ์แบบแล้วมีเพียงแววตาเท่านั้นที่ส่อประกายระแวดระวังขี้ตื่นตกใจง่ายอันเป็นวิสัยสัญชาตญาณเดิมมาแต่กำเนิดไม่เปลี่ยนแปลงโอ้โอ้ลูกแม่ นางบ่างลำพึงคร่ำครวญ หากบ่างน้อยไม่ได้ยินเสียแล้วทันทีที่ลืมตาขึ้นมองดูตัวเองเขาก็ร้องชัยโยออกมาเป็นภาษามนุษย์ดังลั่นแล้วกระโดดลุกขึ้นยืนสำรวจตัวเองทันที วีดวาดตุ้งติ๋ง บ่างน้อยลองขยับแขนดีดขามันออกจะเกะกะขัดเขินไปนิดเพราะยังไม่เคยชินแต่มันก็ทรงประสิทธิภาพ ใช้ได้ทีเดียวแหละ บ่างน้อยกระโดดแทบตัวลอย วิ่งตะบึงกลับออกมาทางเดิม ยังไม่สนใจใครอีก เขาลืมแม้แต่ขอบคุณพญาบ่าง เดี๋ยวก่อน นางบ่างผวาตามลูกน้อย แต่สายเกินไปเสียแล้ว ขายาวๆสองขาของมนุษย์นั้น พาตัวเองหายไปลิบๆ ปล่อยเขาไปเถิด พญาบ่างเอ่ยเสียงเบา มองตามร่างที่ตัวเองเองเสกขึ้นด้วยความเป็นห่วง สัตว์อื่นก็พลอยมีความรู้สึกอย่างเดียวกันไปด้วย แม่บ่างนั้นถึงกับน้ำตาไหลพราก แม้จะมีพ่อบ่างคอยปลอบโยน นางก็ยังโศกเศร้าไม่ส่างซา จะมีความรัก ความห่วงใยในโลก เท่าความรัก ความห่วงใยของแม่ที่มีต่อลูกของตัวได้อีกเล่า ส่วนบ่างน้อยที่วิ่งตะบึงออกจากป่าด้วยความลิงโลดนั้น เขาลืมไปว่าบัดนี้เนื้อตัวของเขาล่อนจ้อน ไม่มีขนนิ่มๆหนาๆคอยปกป้องผิวหนังอีกแล้ว เขาจึงไม่ค่อยระวัง ผิวหนังบางๆถูกกิ่งไม้และเลียวหนามขูด และทิ่มตำจนเลือดไหลซิบ อุ้ย บ่างน้อยครวญคราง เพราะรู้สึกเจ็บแปลบๆ เมื่อเท้าเล็กๆเปลือยเปล่าของเขาเหยียบเอาหนามแหลมๆเข้าอย่างจัง กระนั้นก็ยังวิ่งตะบึงไปไม่ย่อท้อ จุดหมายคือหมู่บ้าน อันมีบ้านเรือนของมนุษย์ปลูกอยู่เป็นกลุ่มริมฝั่งแม่น้ำโขง การเดินป่าด้วยขาสองขาไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ดูเหมือนกิ่งไม้เถาวัลย์และเลียวหนามช่างมีมากมาย เกะกะขวางทาง มากกว่าเมื่อตอนร่อนทลาด้วยปีกบางๆของบ่างเสียอีก ดูเอาเถิด บ่างน้อย วิ่งตะบึงมาตั้งแต่ตะวันบ่ายคล้อย จนบัดนี้แสงแดดหดหายไปแล้ว ยังไม่พ้นแนวป่า สัตว์หลายชนิด แม้แต่แต่ฝูงลิง ที่เคยบอกทางเมื่อขาไป พากันหลบเป็นพันละวัน เมื่อเห็นบ่างน้อยในร่างมนุษย์ สัตว์ใหญ่ๆหลายตัวที่เคยเป็นอันตรายต่อมนุษย์ เกือบจะทำร้ายเอาบ่อยครั้ง แต่ครั้นเข้ามาใกล้ได้สัมผัสกลิ่นกายของบ่างน้อย พวกมันก็ทำเป็นเมินและถอยหนีไป แล้วตะวันก็ลับขอบฟ้า บ่างน้อยยังคงเดินเดียวดาย อยู่ในป่า อันกว้างใหญ่ ตานกฮูกและสัตว์หลายตัวที่เคยเป็นเพื่อนกัน ตามดูอยู่ห่างๆ โดยเฉพาะพ่อบ่างกับแม่บ่างนั้น ยังถลาล่อนตามมาไม่ยอมหยุด แม้จะไม่ได้รับความสนใจใยดีจากลูกน้อยแล้วก็ตาม ร่างกายที่ปราศจากขนห่อหุ้มเริ่มปวดแสบเพราะถูกกิ่งไม้ทิ่มแทง สองเท้าเริ่มปวดระบม ท้องเริ่มห่อ ท้องเริ่มท้องเริ่มร้องจอกจอกเพราะความหิว เสียงจักจั่นที่กรีดร้องบนต้นไม้ เสียงน้ำไหล รวมทั้งความหนาวเย็นเริ่มแผ่คลุมทั่วแนวไพร ไม่อาจทำให้บ่างน้อยผู้มีจิตใจแน่วแน่รู้สึกหวั่นไหว ร่างน้อยยังคงดุบุบุกไปข้างหน้าอย่างไม่ถดถอย ตกดึกอากาศยิ่งหนาวเย็นจนสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ความเหนื่อยล้าทำให้ก้าวขาแทบไม่ออก คิดถึงโพรงไม้ที่แสนอบอุ่นแล้ว น้ำตากลับไหลพรากในที่สุดก็ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา เอ๊ะ มีเสียงเด็กร้องไห้ เด็กที่ไหนจะมาอยู่ในป่า เวลาค่ำมืดดึกดื่นป่านนี้ เสียงพูดคุยกันนั้น เป็นเสียงของมนุษย์ ใช่แล้ว พวกเขาเป็นมนุษย์ที่บ่างน้อยด้นด้านมาหานั่นเอง บัดนี้พวกเขามาอยู่ตรงหน้าของบ่างน้อยนี่เอง ในทันทีนั้นก็มีแสงไฟเป็นลำยาว ฉายกลาดมาที่หน้าของบ่างน้อย จนสายตาเขาผ้าเลือน ต้องลงก้มหน้าและใช้มือปิดไว้ โอ้ เด็กจริงๆด้วย เด็กตัวจิ๋วจิ๋ว ลูกของใครวะ มาเดินหลงทางอยู่แถวนี้ มนุษย์ผู้ชายตัวโตๆ สองสามคน รุมล้อมเข้ามาดู ต่างส่งเสียงโหวกเวกเพราะความตื่นเต้นและแปลกใจ พวกเขาทำให้บ่างน้อยตกใจกลัว แต่ก็ยังอดดีใจอยู่ลึกๆไม่ได้ ที่ได้พบมนุษย์อย่างที่ปรารถนาเสียที ก็จบสำหรับตอนที่สองนะคะ บ่างน้อยสมความปรารถนาในความเป็นมนุษย์แล้ว แต่ความเป็นมนุษย์ของเขาจะมีปัญหาตามมาอย่างไร อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ Ya.SOMNUEK ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจเล่าให้ฟังกันอีกต่อไปเรื่อยๆ สวัสดีค่ะ